เป็นพละกำลังให้กับพาลีแทน ส่วนรางวัลของสุครีพนั้นพระอิศวรก็ได้มอบภรรยาให้กับเขา โดยใส่นางดาราเอาไว้ในพระอบแก้ว แล้วก็จัดการมอบให้กับพาลีเพื่อให้เขาได้นำไปมอบให้กับน้องชายอีกทีหนึ่งพระนารายณ์ที่นั่งอยู่ข้างๆตอนนั้น เขาก็ไม่เห็นด้วยนะครับที่จะฝากพระอบใส่สาวงามไว้กับพาลี เพราะมันเหมือนเอาปลาย่างฝากไว้กับแมว เหมือนเอาผึ้งไว้ใกล้กับดอกไม้อันหอมหวาน ผึ้งย่อมจะอดใจไม่ได้ที่จะดอมดมดอกไม้งามแน่ๆ พาลีที่ได้ยินดังนั้นเนี่ยก็โต้เถียงขึ้นมาทันทีนะครับ พร้อมกับให้คำมั่นต่อพระนารายณ์ว่า หากเขาแอบเอานางดาราไปเป็นชายาของตนเอง และก็ทำให้นางดาราไม่ได้ครองคู่อยู่กับสุครีพแล้วล่ะก็ ขอให้ศรของพระนารายณ์เนี่ยฆ่าเขาให้ตายได้เลย เมื่อพระอิศวรและพระนารายณ์ได้ยินคำสัตย์สาบานก็สบายใจขึ้นทั้งคู่ จึงตก